ค่ะหลายคนบอกว่าเดินเดินฝ่าน้ำท่วมมาเพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นพื้นที่ของตัวเองมีน้ำท่วม สามถึงสี่ เมตรวันนี้ระดับน้ำลดลงแล้วจึงพยายามเดินฝ่าน้ำออกมาเพื่อเอาชีวิตรอดค่ะจะสังเกตได้ว่าแต่ละคนนั้นสภาพอยู่ในสภาพอิดโรยมากทีเดียวค่ะเพราะว่าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันค่ะ นี่เป็นภาพล่าสุดบนถนนศรีภูวนาถในตัวเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะระดับน้ำลดลงแล้วแต่บริเวณโดยรอบยังมีน้ำท่วมอยู่และตามแยกต่างๆยังคงมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวค่ะ ตลอดเช้าที่ผ่านมามีผู้ประสบภัยต่างเดินเท้ามาด้วยสภาพอิดโรยหอบข้าวของจำเป็นฝ่ากระแสน้ำออกมาบนถนนศรีภูวนาถเพื่อหาอาหารประทังชีวิตเพราะติดอยู่ในบ้านพักประมาณ ห้าถึงหก วันแล้วค่ะ อย่างน้องนักศึกษาสามคนนี้เล่าว่าตัดสินใจเดินเท้าออกมาตั้งแต่เช้า ระดับน้ำท่วมถึงเอวค่ะวันนี้ไม่มีอาหารเหลือแล้วจึงชวนกันเดินออกมาค่ะ
เมื่อวานเมื่อวานซืนอ่ะสองวันก่อนก็คือ ห้าเมตรได้อ่ะคิดว่าเพราะว่าอีกสองขั้นบันไดก็ถึงชั้นสองแล้ว
อืม
ใช่ใช่แล้วก็วันนี้ก็ ลดลงมา เนี่ยวันนี้ตอนนี้นะตอนนี้อยู่ประมาณเกือบเอวอย่างเงี้ยก็มันมีบางคนก็ออกมาบ้างแต่บางคนก็ยังไม่ได้ออกมา
แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจเดินออกมา
โอ้ยหนูไม่มีอะไรกินแล้ว
อืมอืมอืม
<laughs> หนูไม่มีอะไรกินเลย
ค่ะแล้วระหว่าง
น้องก็ยังไม่ได้กินข้าวมาสี่วันแล้วแต่หนูอ่ะบางทีเขาก็มาแบ่งกัน
อืม
หนึ่งกล่องก็แบ่งกันสามคนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ก็คือมีคนไปแจกบ้างอย่างนี้เหรอ
แจกบ้างแต่ว่าน้อยมากๆเพราะว่าในหออยู่ประมาณเกือบสี่สิบสามสิบชีวิตประมาณนั้นเลยแล้วหอพักตรงนั้นหมดเลยอยู่หน้าวัดหมดเลย
อ๋อเป็นเป็นโซนหอพัก
ใช่หน้าวัดมันเป็นหอพักเยอะ
อันนี้กี่วันแล้วคะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด
สี่ห้าวันแล้วเนาะ
ก็พอน้ำลดก็เลยออกมาดีกว่า
ส่วนลุงคนนี้ค่ะเดินออกจากบ้านบอกว่ากำลังรื้อสิ่งของที่ลอยมาตามน้ำเผื่อจะมีอาหารและสิ่งของที่ใช้ได้เพราะยังไม่ได้กินอะไรมาเป็นวันที่ห้าแล้วค่ะรวมทั้งสมาชิกในบ้านด้วย
จนเสียงแห้งแล้ว ก็ไม่มีใครแวะมาคือเราก็เห็นใจนะน้ำมันแทงแรงงั้น เออถ้ามันนั่นมันก็พลิกเรือมันก็พลิก
น้ำใช่ไหม
ฮะ
น้ำเหรอ
ไม่ไม่มันสี่ห้าคืนแล้วไม่มีใครเข้ามาเลยอดจน โอเคโอเค ข้างในหลายคน ที่ที่บ้านเองกันห้าคน ผู้ใหญ่สี่เด็กหนึ่งแล้วก็ข้างๆกันเด็กๆกับผู้ใหญ่หลายหลายนั่น
นอกจากนี้ค่ะยังมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่บอกว่าติดค้างที่นี่เป็นวันที่หกแล้วก็ออกมาหาอาหารเช่นเดียวกันและตัดสินใจว่าวันนี้หากสามารถเดินทางกลับได้ก็จะกลับทันทีค่ะ หกวันแล้ว
หกวันแล้ว
เดิมทีเราจะมาเที่ยวเหรอคะหรือ
ใช่มีเอ่อมาแค่คืนเดียว มาวันศุกร์จะกลับวันเสาร์แล้วก็เลยมาเจอน้ำอย่างนี้ก็กลับไม่ได้เลย
แล้วพักอยู่ที่ไหนอะคะ
พักที่โรงแรมฟลอริดา
อ๋อแล้วอยู่กันยังไง
อยู่เด็กมีเยอะค่ะ เด็กแล้วก็มีคนแก่อีกคนข้างบน
แล้วออกมาหาข้าวกินอะไรได้หรอ
ไม่ เมื่อวานไม่ได้กินเลยสองสามวันนี้ละสามสามวันวันนี้แล้วไม่ได้กินข้าว
เพิ่งได้ออกมา
ใช่
แสดงว่าน้ำเริ่มลดช่วงไหน
เอ่อเมื่อคืน เมื่อคืนรถเยอะ
นอกจากอาหารและน้ำดื่มแล้วค่ะสิ่งสำคัญที่ยังเป็นปัญหาตอนนี้ก็คือการติดต่อสื่อสารที่ขัดข้องค่ะสัญญาณโทรศัพท์ทุกค่ายแทบใช้ไม่ได้ค่ะผู้ประสบภัยที่อยู่ข้างในไม่สามารถรับรู้ข่าวสารและก็ไม่สามารถติดต่อญาติได้เลยประกอบกับในเรื่องของการตัดกระแสไฟตอนนี้จึงเป็นปัญหาค่อนข้างมากค่ะอย่างไรก็ตามค่ะตลอดเช้าวันนี้มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังทหารแล้วก็อาสาสมัครสวมเสื้อชูชีพมาพร้อมเรือท้องแบนบรรทุกบนรถยกสูงและรถบรรทุกขนาดใหญ่เพื่อสัญจรบนถนนศรีภูวนาถมุ่งหน้าไปผ่านอุโมงค์รอดทางรถไฟไปยังแยกด่านกักกันสัตว์หรือว่าแยกเรือนเพชรค่ะเพื่อเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่โซนหาดใหญ่ในและโซนเขตแปดที่ยังคงมีระดับน้ำท่วมสูงอยู่ค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีอาสาสมัครกู้ภัยจากมาเลเซียระดมกำลังและเครื่องมือเข้ามาสมทบร่วมช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยและจากการสำรวจถนนตลอดสายศรีภูวนาถจะเห็นทั้งขยะขนาดเล็กขนาดใหญ่ที่ถูกพัดมากับกระแสน้ำรวมทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์จำนวนมากถูกซัดเกยกันและมีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ลอยมาด้วยค่ะบางแห่งมีกำแพงรั้วล้มพังลงมาด้วยแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของกระแสน้ำและแน่นอนค่ะว่าไม่สามารถประเมินความเสียหายได้ค่ะในขณะนี้และนี่ค่ะเป็นบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณถนนศรีภูวนาถค่ะบริเวณนี้เองมีทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่กู้ภัยอาสาสมัครกำลังทหารที่ระดมกำลังเข้าไปเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยภายที่อยู่ติยังคงมีอยู่ในโซนข้างในค่ะขณะเดียวกันมีการตั้งครัวค่ะของเจ้าหน้าที่ทหารเองแต่ก็พบว่าอาหารตอนนี้ยังไม่เพียงพอค่ะเพราะมีผู้ประสบภัยทยอยเดินกันออกมาเพื่อหาอาหารบริเวณจุดนี้เองก็อาจจะมีความชุลมุนวุ่นวายเล็กน้อยค่ะซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามที่จะปิดถนนแล้วก็มาโบกรถเพื่อให้การจราจรไหลลื่นมากขึ้นแล้วก็ขอความร่วมมือผู้ที่อาจจะยังไม่เกี่ยวข้องและต้องการสัญจรในพื้นที่ตรงบริเวณนี้อาจจะต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนค่ะ